ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์กันอีกครั้ง กับสถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยที่คนเท่าเทียมกัน ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ 20 เมษายน ตอน เบื้องหลังทำไมไม่ซื้อวัคซีนจากไฟเซอร์ ทั้งที่บริษัทไฟเซอร์เสนอขายให้รัฐบาลไทยถึง 3 รอบ ต่อมาเมื่อสถานการณ์การใช้วัคซีนจริงปรากฏขึ้นจากการใช้งานทั่วโลก พบว่าวัคซีนชิโนแวคที่รัฐบาลไทยสั่งซื้อ เพราะ CP ถือหุ้นอยู่นั้นเป็นวัคซีนคุณภาพต่ำ เพราะนอกจากไม่ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกแล้ว วัคซีนตัวนี้ยังไม่สามารถใช้ป้องกันการติดเชื้อโควิดได้ดีเพียงพอ เพียงแต่ช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเสียชีวิตได้ นี่เป็นการแถลงจากผู้เชี่ยวชาญของจีนเอง คำถาม แล้วทำไมประเทศไทยจึงไม่ยอมซื้อวัคซีนไฟเซอร์ ทั้งที่เป็นที่นิยมจากทั่วโลก เป็นวัคซีนใช้มากอันดับหนึ่ง และ WHO ได้ให้การรับรอง ขณะที่ไฟเซอร์ก็เองก็มาเสนอขายให้รัฐบาลไทยถึง 3 รอบ ล่าสุดเมื่อเกิดกระแสสังคมตั้งคำถามมากมาย รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล ถึงกับบอกว่า ล่าสุดมีการเจรจากับไฟเซอร์อีกครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จ สรุปได้เพียงชิโนแวคเท่านั้นที่สามารถเพิ่มเติมได้ เอวังด้วยประการฉะนี้แหลชีวิตคนไทยทั้งหลายใช้วัคซีนคุณภาพต่ำไปก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวแอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่า หรือไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสาร ท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา 5 นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า 1,900 คลิป ทำวันละ 1 ครั้ง แชร์ลงใน Facebook ของท่าน แล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละ 5 คน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะ ท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิด ถึงจะแคปหน้าจอไว้ ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ ย้อนรอยกลับไปดูกันอีกครั้งถึงหลักฐานที่ยืนยันว่า ไฟเซอร์มาเสนอขายให้ราคาพิเศษ ถึงแม้ไฟเซอร์มีราคาสูงกว่ายี่ห้ออื่น แต่ก็มีส่วนลดให้สำหรับรัฐบาลไทย เสนอขายให้อนุทินชาญวีรกุลถึง 3 รอบแต่ไม่ตกลง เป็นเพราะอย่างไรถึงว่าแบบนั้น มีข้อมูลจากวงในว่า ไฟเซอร์ในราคาปกติทั่วไปคือ 608 บาท ซ้ำยังมีส่วนลดให้กับรัฐบาลไทย ในขณะที่รัฐบาลไทยซื้อจากชิโนแวคราคา 513 บาท ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วราคาสูงกว่ากันประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า แล้วเหตุไฉนถึงต้องซื้อชิโนแวคลองไปฟังกันนะครับคำถามว่าทำไมถึง ไม่ซื้อไฟเซอร์ทั้งๆที่เขามาเสนอขายถึง 3 รอบ เป็นการอัดเสียงจากรายการของหมาแก่ ไปฟังกันครับ
เมื่อเช้านี้เราสัมภาษณ์ว่าไฟเซอร์ไม่ยอมขายให้เรา มีทางที่เขาดิวติดต่อบอกไฟเซอร์เนี่ยตั้งบริษัทอยู่เมืองไทยมานานแล้วนะ เขาบอกเขาเสนอพร้อมขาย 13 ล้านโดสนะ แต่รัฐบาลไทยไม่ซื้อ เขาบอกเขาเสนอพร้อมขาย 13 ล้านโดสนะ แต่รัฐบาลไทยไม่ซื้อ
ด้วยความเคารพนะ
บอกว่าแพง
บริษัทยาไฟเซอร์ของอเมริกาน่ะ เข้ามาหากินในประเทศไทย
เป็นสิบสิบปีเขาอยากขายแล้วลดพิเศษด้วย
ไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่ผมเป็นนักข่าวใหม่ๆเลยนะ
ใช่ไหมเอออยู่มานาน
ตอนที่ผมเป็นนักข่าวใหม่ๆนะ
มีไฟเซอร์นะ
ผมก็ไปทำงานผมไปสัมภาษณ์CEO ของไฟเซอร์ MD สมัยก่อนไม่เขาไม่ได้เรียก CEO เขาเรียก MD
อ๋อ
ตั้งแต่ผม มาทำข่าวตอนปีแรกๆเนี่ยผมจะไปสัมภาษณ์ MD ของบริษัทไฟเซอร์เลย
อืม
ผมจำได้
เขา
ออฟฟิศใหญ่ของไฟเซอร์เนี่ยมันอยู่ office building แถวแถวถนนสีลม
อืม
คือถ้า
อ๋ออยู่มานานแล้วเนอะเนี่ยเขาบอกอยู่เมืองไทยมานานแล้วทำมาหากินเลยอยากขาย
จากใช่ จากดุสิตจากดุสิตเนี่ยจะไปสำนักงานใหญ่ของแบงก์กรุงเทพที่ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือใช่ไหมมันผ่านตึกของไฟเซอร์ก่อน
อืม
ผมก็ขึ้นไปสัมภาษณ์จำได้แม่นเลย
อ๋อ เขาบอกเขาอยู่เมืองไทยมานานแล้วเขาเสนอขายบอกว่าไปพบท่านอนุทินอยู่3 รอบละ13 ล้านโดสพร้อมขาย
ไฟเซอร์เนี่ย
แต่เราไม่ยอมซื้อบอกแพง
เขาลงรากธุรกิจในประเทศไทยมาไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีเขาหากินกับประเทศนี้ความร่ำรวยความมั่งคั่งส่วนหนึ่งก็มาจากประเทศนี้ดังนั้น
อืม
ในสถานการณ์อย่างนี้บริษัทแม่เขาสามารถพัฒนาวัคซีนได้หนึ่งเขาก็อยากจะเอาหน้ากับประเทศไทยสังคมไทย
ใช่เพราะเขาบอกเขาทำมาหากินที่นี่นาน
อย่างที่สอ งตรงนี้มันก็คือตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งของเขา
ใช่เขาบอกเขามี13 ล้านโดสแต่ราคาจะสูงกว่าหน่อยแต่เขายินดีให้ส่วนลดกับรัฐบาลไทยเพราะเขาทำมาหากินที่เมืองไทย
ถูกต้อง
แต่ว่ารัฐบาลไทยทำไมไม่ซื้อคะสงสัยค่ะ
ถูกต้อง นี่ละคราวนี้มันก็กลับมาตรงนี้แต่เลือกซื้อ2ล้านโดสจากซิโนแวค บังเอิญนะไอ้ข่าวตัดสินใจเลือกที่จะซื้อ2ล้านโดสจากซิโนแวคประเทศจีนข่าว
ย้อนรอยกลับไปก่อนรายการนี้ได้มีการอัดเทป ก็ปรากฏว่ามีข่าวว่า CP โดยเจ้าสัวธนินทร์ เจียรวนนท์อีกแล้วหรือใช่แล้ว CP Group ทุ่มเงิน 15,000 ล้านถือหุ้นกว่า 15% ในชิโนแวค ไลฟ์แอนด์ไซแอนซ์ ผู้ผลิตวัคซีน ต้านโควิด -19 กลุ่ม CP ลงทุน 515 ล้านเหรียญสหรัฐเข้าถือหุ้น งานนี้เป็นรายงานข่าวโด่งดังไปทั่วโลก CP ทุ่ม 15,000 ล้านเข้าถือหุ้น 15% ในชิโนแวค ผู้ผลิตวัคซีนต้านทานโควิด -19 เรื่องราวดังกล่าวนิตยสาร Positioning Magazine ได้โพสต์หัวข่าวว่าเครือ CP ทุ่มเงิน 15,000 ล้านเข้าถือหุ้น 15% ในชิโนแวค บริษัทผู้ผลิตวัคซีนโควิด เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2564 นิเกอิรายงานข่าวบริษัทชิโนแวคไบโอเทคของจีนระดมทุนกว่า 500 ล้านเหรียญ ดอลลาร์จากนักลงทุน เพื่อขยายกำลังผลิตวัคซีนโคโรนาแวค นิเคอิรายงานเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ว่าบริษัทชิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลลิมิเต็ด บริษัทจดทะเบียนในฮ่องกง ซึ่งเป็นบริษัทในการควบคุมของ CP Pharmaceutical ได้ทุ่มเงิน 515 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 15,450 ล้าน แลกกับการถือหุ้น 15% ในบริษัทชิโนแวคไลฟ์แอนด์ไซน์ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบการผลิตวัคซีนโคโรนาแวคหรือวัคซีนไวรัสโควิด -19 ในเครือของบริษัทชิโนแวคไบโอเทค รายงานข่าวดังกล่าวระบุว่ากองทุนของจีน Advanced Capital และ Vivo Capital ได้เข้าถือหุ้นของ ชิโนไบโอฟาร์มบริษัทละ 6.3% เรามีความก้าวหน้าอย่างมากในการพัฒนาโคโรนาแวค และจากการระดมทุนแล้ว ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ใหม่นี้ให้กับชิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลลิมิเต็ด จะช่วยให้เราสามารถปรับปรุงความสามารถในการขายวัคซีน ย้ำในการขายวัคซีน ขยายตลาดในเอเชียและพัฒนาไปถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่สำคัญเร่งความพยายามในการช่วยต่อสู้กับโรคระบาดทั่วโลกประธานกรรมการของชิโนแวคกล่าว แถลงการของชิโนไบโอฟาร์มกล่าวว่าได้ลงทุนในชิโนแวคเพื่อเร่งการผลิตวัคซีนจำนวนมากแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรในการต่อสู้กับการแพร่ระบาด และขยายการรักษาโรคไปสู่ยาป้องกันโรค ทั้งนี้ CP Group เป็นบริษัทแม่ของ CP Pharma เป็นหนึ่งในบริษัทต่างชาติกลุ่มแรกที่เข้าลงทุนในประเทศจีน ปัจจุบันมีความสนใจตั้งแต่อาหารจนถึงประกันภัย เครือเจริญโภคภัณฑ์อีกแล้วพะยะค่ะฮ่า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  แจ่มแจ้งแดงแจ๋ เพราะไอ้เจ๊กเตี้ยธนินเจียวรนนท์มีหุ้นอยู่ในชิโนแวคนั่นเอง แล้วแบบนี้ไฟเซอร์ใครก็จะไปซื้อในเมื่อ CP ยักษ์ใหญ่ของไทย ใหญ่แค่ไหนใครๆก็ต้องเกรงอกเกรงใจ แต่ละครั้งเวลาเข้าเฝ้ามิสเตอร์สี่จึก ถวายเงินในซองครั้งหนึ่งหลายร้อยล้าน เพราะแบบนี้นี่เอง ราคาถูกหรือราคาแพงจริงไม่จริง ไฟเซอร์ราคาปกติแบบไม่เร่งด่วนคือ 608 บาท และไฟเซอร์ยินดีขายราคาพิเศษมีส่วนลดให้รัฐบาลไทย หมายความว่าต่ำกว่านี้ ถ้าต่ำกว่านี้ 10% ก็ประมาณ 540 บาท ในขณะที่ชิโนแวคที่ไทยซื้อราคา 513 บาท ระหว่าง 513 กับ 540 ต่างกันเพียงเล็กน้อย และด้วยเหตุผลนี้ ทำไมประเทศไทยถึงไม่ซื้อจากไฟเซอร์ ทั้งที่ชื่อชั้น มาตรฐานการผลิตในระดับโลกเป็นที่ยอมรับมากกว่ามากมาย เหตุผลคือ CP ถือหุ้นในชิโนแวคนั่นเอง แล้วเมื่อทั่วโลกรับรู้ว่า วัคซีนของชิโนแวค คุณภาพต่ำเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพต่ำ หลังจากประเทศไทยนำเข้ามาเป็นล้านล้านโดส วันนี้กลายเป็นว่าวัคซีนชิโนแวค มีคุณภาพในการป้องกันโรค ต่ำกว่ามาตรฐาน แต่ช่วยชีวิตคนที่ติดโรคได้หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้ว ปลอดภัยไม่ต้องกลัวตายนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ ประเทศไทยกลายเป็นหนูลองยาแบบนี้นี่เอง เพราะไอ้เจ๊กเตี้ยเข้าไปถือหุ้นอยู่ในชิโนแวค ล่าสุดหลังจากที่กระแสสังคมได้กดดัน รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล อนุทินชาญวีรกุลก็ออกมาเปิดเผยว่าได้เจรจาแล้วแต่ไม่ลงตัว ข่าวสดเสนอข่าวนี้ว่าเจรจาไฟเซอร์ไม่ลงตัว พฤษภาหาได้แค่ชิโนแวค อย.เตรียมไฟเขียวโรงงาน อนุทินเผยผลเจรจาไฟเซอร์ไม่ลงตัวจัดส่งวัคซีนให้ก่อนพฤษภาไม่ได้ที่ส่งได้มีแค่ชิโนแวค ส่วนการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาในประเทศไทยคืบหน้า เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีที่มีผู้แทนบริษัทไฟเซอร์มาหารือว่า เราหารือกับทุกเจ้าไฟเซอร์ก็เป็นการหารือถึงเรื่องของการจัดหาวัคซีนโควิด ว่าจะสามารถร่นเวลาการส่งให้เร็วกว่าที่เคยเจรจากันได้หรือไม่ ซึ่งวันนี้ไม่มีเจ้าไหนที่สามารถส่งให้ได้ในเดือนพฤษภา มีเพียงชิโนแวคเท่านั้น แต่การเจรจาก็ยังเจรจาต่อไป ถ้าเขามีวัคซีนมาและเงื่อนไขอยู่ในสิ่งที่เรารับได้ก็พร้อมจะซื้อ เพราะหลายคนก็บอกว่าเราควรมีวัคซีนทางเลือกวัคซีนสำรองซึ่งเจรจาอยู่ ส่วนวัคซีนหลักตอนนี้ยังเป็นแอสตราเซเนกาที่ผลิตในไทย ตอนนี้เป็นไปตามกำหนดการที่ตกลงไว้ในสัญญาจัดซื้อจัดหาและรายงานจากผู้เกี่ยวข้องที่ติดตามสายการผลิตของแอสตราทุกสายยืนยันว่าคุณภาพผลิตภัณฑ์เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดทุกประการ ภายในสัปดาห์นี้จะส่งเอกสารให้สำนักงานอาหารและยา พิจารณาโรงงานและสายการผลิตในไทย คือสยามไบโอไซเอนซ์เป็นผู้ผลิตตามขั้นตอนซึ่งไม่ได้ล่าช้า แต่เป็นเพราะเราจะไปอนุมัติก่อนหน้านี้ไม่ได้เนื่องจากการผลิตยังไม่เสร็จ แต่ตอนนี้ผลิตกันออกมาแล้วอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องทำให้มั่นใจว่าความปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐานทุกอย่างและพร้อมส่ง ซึ่งล็อตแรกที่จะออกมาในวันนี้ยังได้รับรายงานว่าเป็นไปตามกำหนดคือเดือนมิถุนายน นายอนุทินกล่าวว่าสำหรับวัคซีนชิโนแวคเพิ่งเข้ามาใหม่เพียง1ล้านโดสเมื่อวันที่10 เมษายน สัปดาห์นี้จะมีการกระจายลงพื้นที่แล้ว และฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ครบทั้งรัฐและเอกชน เพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเวลาบุคลากรเข้าไปดูแลผู้ติดเชื้อ นายอนุทินกล่าวว่าส่วนน้ำยาตรวจโควิด กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันว่ามีเพียงพอ มีการสั่งทั้งในประเทศและนอกประเทศมากกว่า1ล้านชุด วันนี้เราไม่มีปัญหาการตรวจอย่าคิดว่าทุกอย่างเป็นปัญหา การกระจายต้องเป็นไปตามระบบ ส่วนยา ฟาวิพิราเวีย ยืนยันว่าเพียงพอวันนี้มีการใช้มากขึ้นแต่ก็ต้องหามาเพิ่มขึ้นเช่นกัน การดูแลผู้ป่วยยืนยันว่าทุกคนได้รับการรักษาในสถานพยาบาล โดยพยายามจัดคิวให้ดีที่สุด วันนี้คนติดเชื้อเยอะต้องกระจายกันไป พยายามสำรองเตียงในโรงพยาบาลเอาไว้สำหรับผู้มีผู้ป่วยอาการหนักปานกลางถึงหนักมาก แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่มีอาการหรืออาการไม่มากก็ให้ดูแลในโรงพยาบาลสนามซึ่งเป็นไปตามกฎหมายปฏิเสธไม่ได้ แต่วันนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมานั่งดำเนินคดีกับใครแต่เป็นเวลาที่เราต้องเห็นใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าคนติดเชื้อเข้าถึงการรักษาได้เร็วโอกาสแพร่สู่คนอื่นก็จะลดลง เมื่อถามว่าขณะนี้มีการนำเรื่องการทำงานของแพทย์มาเป็นเรื่องการเมืองเพื่อดึงความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบสุขภาพ นายอนุทินกล่าวว่าสาธารณสุขแถลงทุกวันโดยผู้เชี่ยวชาญผู้ที่ทำงานจริงผู้ที่รู้เรื่องจริงอัปเดตสถานการณ์จริงๆเป็นเรียลไทม์มาให้ข้อมูลกับประชาชน ดังนั้นหากเป็นบุคลากรที่นอกเหนือจากนี้เป็นการเขียนบทความเป็นการวิเคราะห์ข่าวก็ไม่ควรนำมาตื่นตระหนก ฟังแล้วควรวิเคราะห์และเปรียบเทียบกับข้อมูลหลักของสาธารณสุขนี่เป็นเหตุผลที่เราต้องแถลงข่าวทุกวัน เพราะรู้ว่าหากไม่แถลงทุกวันประชาชนจะไปรับฟังข่าวจากแหล่งอื่นซึ่งจริงบ้างไม่จริงบ้างเป็นการวิเคราะห์เป็นความรู้สึกส่วนตัวก็จะทำให้เกิดความรู้สึกหลากหลายของข่าวดังนั้นขอให้ฟังข่าวจากสาธารณสุข และยืนยันว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขคนนี้ไม่เคยสั่งให้ปิดข่าว ยำข่าว ซ่อนข่าว หรือปรุงแต่งข่าว มีอะไรบอกกันหมด ผมเชื่อว่าประชาชนมีสิทธิ์รับทราบสถานการณ์ของการระบาดโควิด -19 มากพอๆกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เมื่อถามว่ามีการวิเคราะห์ว่าสัปดาห์นี้จะมีผู้ป่วยมีอาการรุนแรงมากขึ้น จึงต้องเตรียม ICU จำนวนมาก ทั้งในต่างจังหวัดมีความพร้อมอย่างไร นายอนุทินกล่าวว่าที่เราปวดหัวที่สุดคือการระบาดในกทม ถ้าระบาดในกทม แก้ปัญหาได้ต่างจังหวัดไม่น่าจะมีปัญหา เพราะความหนาแน่นและการบริหารจัดการมีการกระจายอำนาจกันออกไป ซึ่งมีทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ดังนั้นหากการบริหารจัดการในกทมทำได้ต่างจังหวัดก็ไม่น่ามีปัญหาอย่ากังวลมาก แต่ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะหลังจากการใช้ห้องน้ำ เพราะโรคโควิดติดเชื้อใหม่ๆ เชื้อจะอยู่ในของเสียเยอะทั้งอุจจาระปัสสาวะ ดังนั้นหากเป็นห้องน้ำสาธารณะจะต้องล้างมือ เพราะคนที่เข้าก่อนหน้านี้กดชักโครกยังไง ก็ยังไม่ล้างมือ ดังนั้นเมื่อเราเข้าห้องน้ำจึงต้องล้างมือเป็นคำกล่าว สุดท้ายไม่พูดถึงว่า วัคซีนคนไทยทั้งประเทศจะได้ฉีดเมื่อไหร่ คำว่าเมื่อไหร่หมายถึงเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ และจะเปิดประเทศได้อีกครั้งเมื่อไหร่ วันนี้วิกฤตการณ์โควิดจะเป็นการพิสูจน์ฝีมือในการทำงานและการบริหาร เอาแค่เริ่มต้นการจัดหาวัคซีนวันนี้ ย้อนกลับไปดูวันนี้อิสราเอลเปิดประเทศแล้ว ประชาชนสามารถออกมาใช้ชีวิตตามปกติ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เปิดพรมแดนโดยไม่ต้องกักตัวแล้ว สหรัฐอเมริกาและอังกฤษผู้คนเริ่มออกมาใช้ชีวิต กันอีกครั้งหนึ่ง ยุโรปหลายๆประเทศ step ในการเปิดเมืองเป็นไปอย่างปกติแล้ว ขณะที่ประเทศไทยกำลังเริ่มปิดตัว หลายประเทศฉีดวัคซีนไปมากกว่า 20 30 50% ประเทศไทยตอนนี้ฉีดไปแล้วเมื่อวานนี้ 0.12% ตัวเลขการฉีดวันละ 2,800 คน หากฉีดแบบนี้อีก 60 ปีจะฉีดครบทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วถึงวันนี้จะไปเร่งไปหาวัคซีน ทั้งที่เขาเจรจาก่อนหน้านี้เมื่อ 5-6 เดือนที่แล้ว นี่คือความสามารถที่บ่งบอกถึงความล้มเหลวของการบริหารจัดการ วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น และ ระลอกที่ 3 ไม่ใช่ระลอกสุดท้าย เพราะเชื้อโควิดพัฒนาตัวเองได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้กลายพันธุ์ได้ ล่าสุดผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาออกมายืนยันแล้วว่าจะต้องฉีดวัคซีนกันทุกปี จากนี้ไป ความสามารถในการบริหารระดับเด็กอนุบาลอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกภายใต้รัฐการนำของตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา ประเทศไทยจะไปทิศทางไหนต้องอย่ากระพริบตา และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ เบื้องหลังทำไมไม่ซื้อวัคซีนไฟเซอร์ทั้งที่เขาเสนอขายให้ถึง3รอบ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ 1,900 คลิปวิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับวิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิ ตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับ แต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับ
ให้ได้ค้นหา
ผมคิดว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ สิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้ว ทุกคนออกมาเรียกร้องแล้ว มันยังไม่พอครับ ทุกคนต้องออกมาอีกนะครับ ไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับ ก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับ
ตัวตน
ต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย 112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ